ที่กระทรวงต่างประเทศที่เราอยู่ที่นี้เลยเพราะว่ามีความกังวลมากว่า ความขัดแย้งระหว่าง อิสราเอลกับทางฮามาสเนี่ยได้ ขยับความรุนแรงขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับแล้วก็มี พี่น้องชาวไทยที่อยู่ในเขตอันตรายเนี่ยแสดงเจตจำนงมาแล้วเกือบประมาณ 6,000 คน ว่าจะกลับเข้ามาวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายดีว่ามีล็อตแรกที่เข้ามาแล้ว นะครับแต่ก็ยังมียังอีกเยอะมากกว่าที่เราต้องลำเลียงกลับเข้ามา ก็มีความเข้าใจดีถึงความเป็นห่วงเป็นใยของญาติพี่น้อง แล้วก็ความกังวลของผู้ที่อยู่ตรงนั้นเอง นะครับมีหลายเรื่องมีหลายปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบินที่ต้องบินเข้าไป นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ วันหนึ่งเราก็ได้ไม่ถึง1ไฟลท์เลยก็มีการพูดคุยว่า ทางกองทัพบกกองทัพอากาศเองก็จะเอา430กับ Airbus A340 นะครับเริ่มบินเข้าไป วันแรกก็จะออกจากนี่วันที่14นะครับแล้วก็จะมีคนไทยกลับมาประมาณ140คน นะครับแล้วมีการขนเสบียงมาให้ด้วย แต่ผมก็ สั่งการไปว่าลำเดียวแล้วก็มีอีกทีนึงวันที่20กว่าเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันน้อยมากแล้วก็ช้ามาก ในที่ประชุมก็เห็นด้วยเห็นร่วมกันว่าให้มีการสั่งการว่าให้เตรียมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยว่าจะมีการให้เครื่องบินพร้อมเลยตั้งแต่วันนี้ นะครับโดยที่นกแอร์เข้าใจว่าจะมีมาให้2ลำ แล้วก็จะมีแอร์เอเชียมาอีก2ลำ นะครับการบินไทยพรุ่งนี้จะคำตอบว่าจะมีมาได้ไหม นะครับจริงๆแล้วเรื่องบางเรื่องที่เราคิดว่าบินออกไปได้เลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เพราะว่าจะเป็น เที่ยวบินพิเศษต้องมีการผ่านน่านฟ้าถึง10ประเทศ ใน อดีตในวาระปกติเนี่ยต้องการใช้เวลาประมาณเป็นเดือนกว่าจะขอบินผ่านน่านฟ้าแต่ละประเทศได้ กระทรวงต่างประเทศก็ให้ความกรุณา speed up ขึ้นมาเป็น2วันนะครับแสดงว่าถ้าเกิดวันนี้เรามีการตกลงว่าเราจะใช้เครื่องบิน บินออกไปเนี่ยก็ต้องมีการเจรจาทันทีนะครับก็ใช้เวลาได้อย่างเร็วที่สุดอย่างเร็วที่สุดก็48ชั่วโมงกว่าจะบินออกได้ ก็มีการสั่งการไปว่า ขอให้เตรียมพร้อมเลยเครื่องบินทั้ง4ลำนี้บวกอีกจะกี่ลำก็ตามทีจากการบินไทย นะครับตรงนี้ก็ได้มีการสั่งการไปว่าขอให้เป็น ความสำคัญ สูงสุดนะครับ ท่านทูตไทยประจำที่อิสราเอลก็ได้แจ้งมาว่า ความพร้อมในการที่คนไทยจะพร้อมที่เดินทางออกมาเนี่ยเขามีความพร้อมในการที่ นำคนไทยออกมาจากจุดเสี่ยงทั้งหลายเนี่ย ได้ประมาณวันละ ประมาณ200นะครับเพราะฉะนั้นเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราสามารถเอาที่ วันละลำเนี่ยเราสามารถลำเลียงออกมาได้ แต่ถ้าเกิดลองคิดง่ายๆวันละลำเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณ ตั้งเกือบเดือนกว่าจะลำเลียงออกมาหมด นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคิดวิธีในการที่เราจะ ทำให้รวดเร็วขึ้น นะครับมันมีปัญหาเรื่องของงานเอกสาร นะครับซึ่งอาจจะบางท่านอาจจะมีพาสปอร์ตซึ่งมันหายไปนะครับผมก็ได้สั่งการท่านทูตไปว่าเรื่องของงานเอกสารนี่เป็นเรื่องรองเรื่องของความปลอดภัยสูงสุดเป็นเรื่องที่สำคัญ ท่านรองนายกมานปรีก็ให้ข้อคิดมาว่าถ้าเกิดเราไม่ต้องบินจากเทลอาวีฟมากรุงเทพเลยเนี่ยจากเทลอาวีฟบินออกไปที่ไคโรหรือที่ประเทศที่3ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเพื่อที่จะเอาคนไทยออกมาก่อน แล้วก็เตรียมพร้อมที่ขนท้ายกลับเมืองไทยมาอีกเนี่ยก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำให้เร็วขึ้นได้ ตรงนี้ทางทีมงานก็กำลัง พิจารณากันอยู่นะครับแต่ว่ามันก็มี มุมหนึ่งซึ่งมันสร้างความสับสนขึ้นอีกไม่สับสนสร้างความยากขึ้นอีกว่าถ้าเราไปพักที่ประเทศที่3ปั๊บเนี่ยถ้าไม่มีเอกสารเนี่ยเขาจะเข้าประเทศเขาหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งมีความ ละเอียดอ่อนทางการทูตที่เราต้องพิจารณาด้วย นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ทางความมั่นคงนะครับทางกระทรวงต่างประเทศก็จะส่งเจ้าที่ไปเพิ่ม มีเจ้าที่จากสถานทูตใกล้เคียงก็พยายามจะเข้าไปที่จะช่วยดำเนินงานทางด้านงานเอกสารแต่ยืนยันนะครับงานเอกสารจะไม่เป็นประเด็นในการที่จะไม่ ขนพี่น้องคนไทยกลับมาที่นี่นะครับได้สั่งการใน ลำดับสูงสุดว่า เรื่องของการนำพี่น้องกลับมาที่นี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ สำคัญที่สุดแล้วก็หน่วยงานทุกหน่วยงานรับทราบวันนี้รัฐมนตรีหลายท่านก็อยู่ที่นี่นะครับเรื่องการพิจารณาในแง่ของการ ลำเลียงคนออกมาทางบกก็คิดอยู่แต่ว่าก็เจอปัญหาใหญ่เพราะว่าต้องผ่านมาที่ ดินแดนกาซานะครับก็ไม่สามารถผ่านออกมาได้แต่ถ้าเกิดอย่างไรก็ตามก็ยังเฝ้ามอนิเตอร์อยู่ไม่ใช่ ทางเรือนะครับแต่ก็ต้องมีการเดินทางทางรถออกมาก่อน ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่ต้องคำนึงถึงตลอดเวลา นะครับ วันนี้ก็วิงวอนนะครับถ้าเกิดเอกชนสายการบินเอกชนไหนที่พอจะช่วยได้ นะครับมีเครื่องบินเหลืออยู่ก็หวังว่าคงจะมาช่วยร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้นะครับแล้วก็กระทรวงต่างประเทศก็พร้อมที่จะประสาน ที่จะให้ท่านบินผ่านน่านฟ้าหลายๆประเทศเพราะถือเป็นภาวะสงครามนะครับ ยืนยันครับว่าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นแล้วก็ทางรัฐบาลให้ความเป็นห่วงและให้ความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเรื่องนี้นะครับ ขอบคุณครับ